ประเทศไทยเป็นประเทศที่ภาคเกษตรกรรมมีความสำคัญมาก เนื่องจากภูมิประเทศมีความอุดมสมบูรณ์ เอื้อต่อการทำเกษตรกรรม และประชากรส่วนใหญ่ของประเทศประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลัก จังหวัดจันทบุรีอยู่พื้นที่ฝั่งทะเลภาคตะวันออกของไทย เป็นเมืองที่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งในดินและในน้ำ มีสภาพภูมิประเทศ ภูมิอากาศที่เอื้ออำนวยต่อการทำเกษตร โดยเฉพาะเรื่องผลไม้ขึ้นชื่อของจันทบุรี ได้แก่ ทุเรียน มังคุด เงาะ และพืชผลทางการเกษตรอื่นๆ และที่จังหวัดจันทบุรีแห่งนี้ เป็นที่ตั้งของสหกรณ์การเกษตรเมืองจันทบุรีจำกัด เป็นสถาบันการส่งเสริมการประกอบอาชีพทางเกษตรกรรมให้กับสมาชิก ย้อนไปในปี พ.ศ. 2480 เกษตรกรในเขตอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี รวมตัวกันจัดตั้งสหกรณ์ จดทะเบียนเป็นสหกรณ์ประเภทหาทุน และเปลี่ยนมาเป็นสหกรณ์ประเภทไม่จำกัด ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2513 ด้วยทุนการดำเนินงานกว่า 1,900,000 บาท มีสมาชิกณขณะนั้นเพียง 407 คน กระทั่งวันที่ 20 ตุลาคม พ.ศ. 2513 เปลี่ยนเป็นสหกรณ์ประเภทจำกัด โดยใช้ชื่อว่า สหกรณ์การเกษตรเมืองจันทบุรีจำกัด จวบจนปัจจุบัน จุดเริ่มต้นของสหกรณ์การเกษตรเมืองจันทบุรีจำกัด เรียกได้ว่าเดินตามหลักการและวิธีการสหกรณ์อย่างแท้จริง ในเรื่องการรวมตัวเพื่อช่วยเหลือเอื้ออาทรซึ่งกันและกันของคนในชุมชน ภายใต้การบริหารงานที่มุ่งเน้นการเชื่อมโยงธุรกิจและเครือข่าย เป็นที่พึ่งพาของสมาชิก ปัจจุบันสหกรณ์มีสมาชิก 3,301 คน มีทุนดำเนินงานกว่า 2,174 ล้านบาท มีกำไรสุทธิกว่า 50 ล้านบาท โดยที่สหกรณ์ไม่ได้เน้นการทำกำไรสูงสุด แต่เน้นความเป็นเจ้าของของสมาชิก และการช่วยเหลือให้สวัสดิการแก่สมาชิก สหกรณ์มีเงินรับฝากสูงถึง 1,500 ล้านบาทเศษ สมาชิกไม่เคยผิดสัญญาชำระเงินกู้ และไม่มีดอกเบี้ยคงค้าง จนทำให้ปัจจุบัน สหกรณ์มีทุนดำเนินงานเป็นของตนเอง ไม่ต้องพึ่งสินเชื่อจากธนาคาร คณะกรรมการยึดหลักการบริหารงาน โดยนึกถึงสมาชิกเป็นหลัก ไม่ได้มุ่งหวังกำไรสูงสุด มุ่งเน้นให้สมาชิกมีสวัสดิการและมีความสุขในการเป็นสมาชิกสหกรณ์
ถ้าพูดถึงทุนดำเนินงานตอนนี้ของสหกรณ์ก็มีอยู่ 2,000 กว่าล้านครับตอนนี้มีสมาชิกอยู่ 3,300 คน สมาชิกทำธุรกิจกับสหกรณ์ครบ 100% เงินทุนไม่มีทุนมาประกอบสัมมาอาชีพก็สหกรณ์นี่แหละเป็นที่พึ่งนะครับ แล้วก็เรื่องการรวบรวมผลผลิตนี่ก็ใช่ รวมกันซื้อรวมกันขายนะครับ ก็ปีหนึ่งสหกรณ์นี่ จะจัดงานสินค้าเอื้ออาทรปีจะจัดให้2 ครั้งโดยปลอดดอกเบี้ยเลย สมาชิกไม่ต้องเสียดอกเบี้ยสักบาท แล้วก็ยังมีสวัสดิการตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายได้หมด แล้วก็โครงการพิเศษคิดดอกเบี้ยถูก ตอนนี้เราจะคิดดอกเบี้ยแค่4 บาท โครงการพิเศษแล้วให้สามารถกู้ได้ถึง10 ล้านบาทต่อ1คน ก็เราก็ไม่ต้องไปพึ่งบริการจากแบงก์มานานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบงก์ไม่ว่าเป็นธกส.เราจะใช้ทุนของเรานะครับ ตอนนี้ นะครับก็เอามา หมุนเวียนให้สมาชิกนี่แหละ
สำหรับสหกรณ์การเกษตรเมืองจันทร์จุดเด่นที่ส่วนใหญ่มาดูงานกันนะคะ ก็จะดูในเรื่องของสินเชื่อที่นี่จะปล่อยเงินกู้นะให้กับสมาชิก ถ้าเป็นสหกรณ์ภาคการเกษตรเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย แล้วก็ที่นี่จะไม่มีดอกเบี้ยค้าง แล้วก็ไม่มีต้นเงินผิดนัด แล้วก็ยังมีโครงการที่สมาชิกไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลย ในรูปของเงินกู้สินค้าเอื้ออาทร ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นในเรื่องของการบริหารงาน เราบริหารงานโดยใช้เงินทุนของตัวเองทั้งหมด เป็นทุนภายในทั้งหมดเลย ปีไหนที่มีกำไรมาก เราจะจัดเป็นตัวสำรองหนี้ไว้ในอนาคตด้วย ทุกๆ ปีเราจะจัดสรรตั้งไว้ตลอดเลย เราจะไม่บริหารงานเหมือนกับที่อื่นนะคะ ที่จะเอาถอดเอากำไร มาเพื่อแบ่งปันในเรื่องของเงินปันผลเงินเฉลี่ยคืนกัน แต่ที่นี่ไม่ใช่นะคะ ก็เป็นเทคนิคอะนะคะ เป็นหลักเทคนิคในการเรื่องของการบริหารจัดการด้วยนะคะ ว่าเราจะมองการยังไงกับอนาคตและปัจจุบันนะคะ อันนี้
สหกรณ์มีธุรกิจและสวัสดิการดูแลสมาชิก ซึ่งเป็นเจ้าของสหกรณ์ได้อย่างครบด้าน ประกอบด้วย การรับฝากเงิน ธุรกิจสินเชื่อ ระยะสั้น ระยะปานกลาง รวมถึงระยะยาว ธุรกิจจัดจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร ให้กับสมาชิก การรวบรวมผลผลิตทางการเกษตร รวมทั้งยังมีโครงการเงินกู้พิเศษอื่น ๆ ไว้คอยให้บริการกับสมาชิก นอกจากนี้ สหกรณ์ยังได้จัดสรรทุนสำรองไม่น้อยกว่า10%ของกำไรสุทธิ และได้ดำเนินการจัดสรรทุนต่างๆ ให้แก่สมาชิก ทุนสะสมเพื่อพัฒนากิจการสหกรณ์ ทุนเพื่อการศึกษาอบรมทางสหกรณ์ ทุนสงเคราะห์ผู้สูงอายุ ทุนสวัสดิการรักษาพยาบาล ทุนสวัสดิการสงเคราะห์ศพครอบครัวสมาชิก ทุนสาธารณประโยชน์ ทุนสวัสดิการมารดาและบุตรแรกเกิด ทุนช่วยเหลือสมาชิกที่ประสบภัยธรรมชาติ
ตอนที่เป็นสมาชิกสหกรณ์เริ่มต้นมาจากสหกรณ์ เพราะผมเริ่มต้นจากสหกรณ์พ่อ แล้วก็มาแม่แล้วมาผม เนี่ยถ้ายังจะต่อไปลูกอีกอ่ะแล้วที่ทุกแปลงที่ทุกแปลงที่เราซื้อมาเนี่ยคือได้มาจากสหกรณ์ทั้งนั้นเรากู้ทุกปีเพราะเราซื้อแทบทุกปีเลยปีซื้อบางทีซื้อสองครั้งรุ่นแม่จะถูกยึดที่วิ่งไปหาประธานให้เขาช่วยบอกว่าที่จะถูกยึดแล้วแต่เงินจะถูกยึดแล้วแล้วเขาก็ช่วยเอาเงินมาถ่ายคืนมาได้นั่นเป็นสมบัติเก่าแก่ของรุ่นปู่เลย จนเวลานี้มี100 กว่าไร่ก็ดีอ่ะเพราะว่าตอนนี้ผมก็รับใช้สหกรณ์ตลอด
สหกรณ์การเกษตรเมืองจันทบุรี จำกัด ภายใต้การดำเนินงานของคณะกรรมการชุดนี้ มีนโยบายดำเนินงานเพื่อสมาชิก คำนึงถึงความเป็นอยู่และปากท้องของสมาชิกเป็นหลัก จนทำให้สมาชิกเกิดความศรัทธาต่อสหกรณ์ และส่งผลให้สมาชิกมาใช้บริการจากสหกรณ์ 100% และหากสมาชิกซึ่งเป็นเจ้าของสหกรณ์มีความเดือดร้อน สหกรณ์ก็พร้อมจะช่วยเหลือและแก้ไข สมาชิกมีความเป็นอยู่ที่ดี จึงทำให้สหกรณ์เป็นองค์กรที่มีสมาชิก เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง ดังวิสัยทัศน์ของสหกรณ์ องค์กรเข้มแข็ง มั่นคง โปร่งใส ผลิตผลของสมาชิกได้มาตรฐาน สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดี